บอกกลายเป็นว่าการแข่งขันครั้งที่สองนี่คุณหนีไปเอาพรรคอื่นๆมาร่วมเลย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าถูกตำหนินะครับก็ให้ไปจัดมาเนี่ยก็เพื่อที่จะจัดให้พรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคร่วมเนี่ยสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่ดันไป เล่นพิสดาร ไปเรียกพรรคพวกมา รัฐสลายก้าวไกลความจริงขั้นตอนของเพื่อไทยเนี่ยมันยังขาดอีกขั้นตอนหนึ่ง ทีเนี้ยเพื่อไทยเนี่ย เรื่องนี้ไม่มีใครพูด และที่ไหนผมก็ยังไม่เคยมีใครพูดผมขอพูดตรงนี้นิดนึงน่าถูกตำหนิ ตำหนิเพราะว่าเขาได้รับมอบหมายจากพรรคร่วมแปดพรรค เพื่อจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครับแต่ดันไป เล่นพิสดาร ไปเรียกพรรคพวกมา รัฐสลายก้าวไกลความจริงขั้นตอนของเพื่อไทยเนี่ยมันยังขาดอีกขั้นตอนหนึ่งขาดอีกฉากทัศน์หนึ่งคือต้องเอาพวกแปดพรรคร่วมเนี่ยมารวมก่อนและเอาตัวแข่ง นึกออกไหมเอาตัวแข่งกับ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  ในการเรื่องครั้งหนึ่งก่อนก่อนที่จะฉีกตัวออกไปจากพรรค แปดพรรคร่วมคือคุณโดดหนีเร็วไป มันควรจะเอาใครมาแข่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาก้าวไกลมามารวมอยู่ในการแข่งขันครั้งที่สอง บอกกลายเป็นว่าการแข่งขันครั้งที่สองนี่คุณหนีไปเอาพรรคอื่นๆมาร่วมเลย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าถูกตำหนินะครับก็ให้ไปจัดมาเนี่ยก็เพื่อที่จะจัดให้พรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคร่วมเนี่ยสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ